คณะผู้จัดทำได้ทำช่อง YouTube นี้ขึ้น เนื่องจากได้รับอานิสงส์มากมายจากการสวดมนต์ และอ่านหนังสือธรรมปฏิบัติ สิ่งที่ได้รับคือความสุขทางจิตใจ ความสงบ และความรู้ในเรื่องกฎแห่งกรรม จึงมีความประสงค์ที่จะทำช่อง YouTube นี้ให้เป็นธรรมทานแก่สังคม ให้เกิดประโยชน์ ความสงบสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่มวลมนุษย์โดยทั่วกัน บทความในช่อง YouTube นี้ได้คัดมาจากหนังสือธรรมทาน ที่ผู้มีจิตกุศลได้พิมพ์เผยแพร่ตามวาระต่างๆ และแหล่งข้อมูลต่างๆอีกหลายแห่ง หากมีสิ่งใดผิดพลาดหรือได้ละเมิดในสิทธิของผู้ใด คณะผู้จัดทำกราบขออภัยมาณที่นี้ บุญกุศลที่เกิดจากการเผยแพร่เป็นธรรมทานนี้ ขออุทิศให้แก่ บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าที่เจ้าทาง แม่พระธรณี ผีบ้านผีเรือน สัพพเวสีทั้งหลาย และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ และจงได้รับบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้ากันเทอญ ถ้าท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จากใจคณะผู้จัดทำ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้เราจะมากล่าวถึงเรื่องพระนิพพาน จากหนังสือธรรมทาน อภิมหามงคลธรรม ผลการปฏิบัติของพระสุปฏิปันโนว่าพระนิพพานไม่สูญ พระนิพพานเป็นอัตตา พระเดชพระคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท ได้แสดงธรรมเทศนา เรื่องมงคลกถาเอาไว้เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กล่าวไว้ว่าอันตัวที่ไม่ตายนั้นท่านให้ชื่อว่าโพธิสัตว์ พึงสันนิษฐานได้ว่าสัตว์นั้นแลคือตัวเรา เป็นผู้ไม่ตายเหมือนอย่างพระอริยเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เมื่อได้สำเร็จพระอรหัตผลแล้วก็เป็นอันได้สำเร็จพระนิพพาน เมื่อท่านสำเร็จพระนิพพานแล้ว สัตว์ที่ตรัสรู้ที่ไม่เคยตายนั้น ก็ยังอยู่ไม่สูญไปข้างไหน สูญแต่กิเลสเครื่องก่อภพก่อชาติเท่านั้น จึงพอสันนิษฐานเห็นได้ว่า พระนิพพานไม่สูญอย่างเอก แต่การที่จะทำให้สำเร็จต้องฝ่าฝืนอำนาจของพระยามาร พระเดชพระคุณพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตมหาเถระ กล่าวไว้ในโอวาทของท่านในหนังสือมุตโตไทยหน้า ยี่สิบสี่ ว่า แม้พระบรมศาสดาของเราก็เช่นกัน พระองค์ประทับนั่งอยู่ณควงไม้โพพฤกษ์แห่งเดียว เมื่อจะดับโลกสามก็มิได้เหาะขึ้นไปในโลกสาม คงดับอยู่ที่จิต ที่จิตนั่นเองเป็นโลกสาม ฉะนั้นท่านผู้ต้องการดับโลกสามพึงดับจิตของตน ตนจะทำลายกิริยาหรือตัวสมมุติหมดสิ้นจากจิต ยังเหลือแต่อกิริยาเป็นฐีติจิตฐีติธรรม อันไม่รู้จักตายฉะนั้นแล หนังสือชีวประวัติฉบับปรับปรุง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ของหลวงปู่ชอบฐานสมโภวัดป่าโคกมน จังหวัดเลย ท่านได้เขียนเอาไว้ว่า นิพพานไม่ได้ศูนย์ ไม่ได้อยู่ตามที่โลกคาดคะเนหรือเดากัน ทำจริงแล้วจะได้เห็นของจริง รู้จริง และจะเห็นนิพพานเอง เห็นพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เห็นครูบาอาจารย์ที่ท่านบริสุทธิ์เอง และหายจากสงสัยโดยประการทั้งปวง